สวัสดีครับวันนี้เรามา พากินอาหาร สตรีทฟู้ดนะครับ ข้างทางนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับบุฟเฟ่ ก็ถือว่าอร่อยอยู่นะเจ้านี้นะราคาก็ไม่ไม่แพงแต่ของกินมีเยอะอยู่นะฮะ ของกินมีเยอะ มีหลายๆอย่างนะฮะมี เอ่อมีน่องไก่ข้อไก่เอ็นไก่หนังไก่ นะ
ร้านนี้น่ากินเลยอร่อยด้วย
อะไรนะ
ร้านนี้น่ากินและอร่อย
อ๋อร้านนี้น่ากินอร่อยด้วยนะครับนี่
แต่จำผิดราคาได้มันจะมีร้านอีกร้านหนึ่งแต่ว่าคิดว่าร้านเนี้ยโอเค
ค่ะ เออมากินมาไล่กินมาแล้วสองร้านแล้วนะครับผมเอาเส้นหมี่นะ ร้านนี้อย่าสั่งพิเศษนะครับจานมันใหญ่มาก <laughs> ถ้วยมันใหญ่มาก แม่ค้าถ่ายได้เนาะเออขอถ่ายหน่อยนะครับ อย่าสั่งพิเศษนะครับโอ้โหผมเคยสั่งพิเศษแล้วกินไม่หมดนะฮะ
ดูนี่
อ่านี่ครับ
เครื่องต่างหากเลยนะ
นี่นี่นี่อันนี้คืออันนี้คือมาตรฐานนะเราปรุงเพิ่มได้นะครับนี่
ใช่แล้ว
อ่า เอออันนี้เลือด มวยนี่ชอบกินเลือดนะฮะกินเลือดกินเนื้อ มวยนี่ชอบกินเลือดกินเนื้อ แล้วร้านนี้จะสะอาดกว่าร้านที่เคยกินนะเคยกินตลอด
อยู่นี่ไม่ได้ชอบกินเลือดกินเนื้อชอบสูบเลือดสูบเนื้อ
สูบเลือดสูบเนื้อเลย <laughs> ไม่ชอบสูบเลือดสูบเนื้อนะฮะ
ช่วยดูกันหม้อเขาดิ
เออ
เมื่อกี้พี่ทันกวดก๋วยเตี๋ยวพี่ทันใช่ไหมน้องก็โอวดก๋วยเตี๋ยวน้องบ้างนะ
นะครับ
ใบใหญ่
อันนี้ใบกะเพรา มีขาวนะโอเคครับ นี่ของผมได้แล้วนะครับนี่ ก็ก็ก็ เอ้ยเสร็จยังอ่ะ ของตัวเองเสร็จยังอ่ะ อะไรจ๊ะ อะไรอ่ะ
น่ากินมากเลยอ่ะมะระ
อ๋อมะระมะระต้ม ไม่เอาชอบมะระสด ชอบกินมะระสดครับไม่ชอบกินมะระต้ม เออ แล้วก็มีผัก เยอะครับอันนี้ อยู่แถวๆนครปฐมมาผักจะเยอะ
พิเศษค่ะ
นี่ที่นั่งก็แจ๊แยะนะฮะ
เฮ้ยลืมเอาผักมา
มาแล้วมาแล้ว อ่า บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ในร้านก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ มามามากินเตี๋ยวกันนะครับ เตี๋ยวมะระบุฟเฟ่นะครับ
อวดพี่ทันก่อนนะเพราะพี่พี่ทันอวดเรา
เอาไหนเอาดิ เดี๋ยวขอไปเอามา
ไม่
ไม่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 
นี่ไงไปดู
เพราะว่ามันไอ้นี่
ไม่ต้องแล้วค่ะเดี๋ยวกินไม่หมด อ๋อไอ้นี่นั่ง ฮัลโหลค่ะ วันนี้พี่ไม่อยู่ เดี๋ยวเออพรุ่งนี้ตอนเช้าที่ร้านนะครับ โอเคครับครับ ฮัลโหลพี่นิพาอยู่ร้านไหมคะอยู่บ้านหรืออยู่ร้าน อันนี้ส่งประจำรู้เลย
ไก่เบลเลอร์เลยนะครับ โอ้ เอาไหม เอาไหมครับ สักอันไหมครับ สักหน่อยไหม สักหน่อยไหม
จะบอกว่า คลิปนี้อาจจะมูมามนิดนึงนะคะเพราะว่าร้านนี้อร่อยจะกินแบบเรียบเรียบร้อยก็ ใช่เรื่องต้องกินแบบมูมามมูมามถึงจะได้รสชาติ
กินพร้อมเอส กินพร้อมเอสนะครับไม่ต้องมาอดอาหารนะครับ
ใช่แล้ว
กินพร้อมเอสไม่ต้องอดอาหาร
เขาเรียกว่าอะไรรู้ป่ะคุณ แหลกกระจาย <laughs> นะ
ใช่ เป็นผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนักยี่ห้อเดียว ที่ไม่ต้องคุมอาหาร กินได้หมด อยากกินอะไรกินเลยตามปกติเลยครับ อันนี้สั่งธรรมดานะครับไม่ได้สั่งพิเศษนะ
ถึง
อันนี้สั่งแบบธรรมดานะครับ ไม่ได้สั่งแบบพิเศษ พิเศษผมเคยสั่งแล้วกินไม่หมดครับ ร้านจะอยู่ข้างทาง เส้นไปสุพรรณนะ เออเลยแยกบางบัวทองมาหน่อยนึง ทางไปสุพรรณ มองฝั่งซ้ายมือนะครับ จะมีป้าย เอ่อ ป้ายบอกทางว่าสุพรรณบุรี ร้อยกิโล ชัยนาทสองร้อยโล คอนสวรรค์สองร้อยเจ็ดสิบโลนะฮะ มันจะมีป้ายอยู่ตรงนี้ จอดตรงนี้ได้เลยนะครับ
จะเป็นสองร้านติดกันนะคะ
จะมีรถ เอ่อจะเป็นสองร้านติดกันให้ให้กินร้านที่สองนะครับ ให้เข้าร้านที่สอง เพราะกินมาหมดแล้วทุกร้านนะครับแถวนี้ ราคาก็สี่สิบห้าบาท ให้น่องแบบใหญ่ๆเลย นี่ธรรมดานะครับ ถ้าพิเศษจะให้เพิ่มอีกนะครับ อืม
มีทั้งน่องมีทั้ง
สุดยอดครับ ตีนก็เปื่อยๆนะครับ
น่องเปื่อยเนาะ
ที่โยนไปตรงนี้ไม่ใช่อะไร มีถังขยะอยู่ข้างล่าง ก็ถังขยะไว้ให้แต่ละร้าน แต่ละโต๊ะ แต่ละโต๊ะ เขามีถังขยะไว้ข้างหน้า หลบอยู่ข้างล่างครับ
เรามากินเนี้ยเราก็อยากให้ เอฟ ซี รู้เนาะว่าเรากินเนี่ยเรากินพร้อมเอ็ดอะแต่เรากินมหาโหดขนาดไหน
กินพร้อมเอส กินมหาโหด <laughs> โอ้ เหลือไว้ทำไมเนี่ย
เหลือนะคะ
น่องไก่
เอาไหมล่ะ
เรากินเถอะ
ไม่
กินเถอะ
ไม่เหลือแล้ว
ผมแซวเล่นเฉย เดี๋ยวกินก่อนเหลือค่อยๆเขา กินก่อนกินก่อน
หนูกินแค่เนื้อเอง อยากกิน ขนมปังสังขยา ขนมปังนึ่งจิ้มสังขยา ร้านบนไม่ใช่ขนมปังมันนึ่งกินขนมปังธรรมดาแล้วก็จิ้ม ยกให้อิสระ
อืม
หนูกินเนื้อไปแล้ว ปกตินี่เหลือนะ แล้วดูกิน
วันนี้กินไม่หมดนะครับ ยกมาให้นะครับ
เยอะมากๆจริงๆอ่ะ สี่สิบห้าห้าสิบบาทเลย อยากจะบอกว่าไอ้นี่นะข้อเหรอคะเขาเรียกอะไร
ข้อไก่
ข้อไก่กับ ข้อไก่แล้วก็อะไรนะตีนไก่ นิ่ม
ข้อไก่เปื่อยมากนะ
อืมอืมเรียกว่าเปื่อยเนาะ อืม
พอตุ๋นข้อไก่ได้เปื่อยมาก เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวกันทั้งกระดูกก็ได้นะ
อืม เพียงแต่ว่ากระดูกข้อไก่มันใหญ่เนาะถ้าเป็นเหมือนกระดูกเอ็นหรืออะไรเงี้ยน่ะกระดูกอ่อนอ่ะ
ไม่ต้องคายทิ้งก็ได้นะ
แค่กัดกระดูกก็ แยกแล้ว อืม อือหือ สุดยอด ที่มีออคาเฟ่เหรออืมจัดไป
ไหนอ้าวเซเว่นเหรอ
ปังเย็นเออ สุดยอดอ่ะ นิชอบ สายวันนี้โยโย่ แล้วยิ่งถ้าเป็นเซเว่นที่รู้จัก
อืม
แอนไชน่าไงมีออคาเฟ่มั้งใช่
แล้วก็จะลดความอ้วนนะครับ แล้วก็หาของกินแบบนี้ครับนี่ดูดิ ดูดูดูเขาสรรหาของกิน อ่ะ พอจะลดความอ้วนดูเขาสรรหาของกินครับ
ก็ไม่ได้ลด เราไม่จำเป็นต้องลดเพราะเรามีท็อปเอส
เนี่ย พร้อมเอสออกมานี้ทรมออกมาแบบท้าทายมากนะ ท้าทายมากเลยนะครับที่ว่า คนกินไม่ได้ไม่ได้ช่วยเหลือไอ้นั่นเลยนะครับ
ท้าทายนี่ไม่ท้าทายอ่ะคุณคิดดูแล้วกันว่าคนอย่างนิดอะถึงแม้น้ำหนักลดอะ
อืม อืม
แต่ว่าหนึ่งเลยนะแขนขานิดไม่ลด
อืม
เพราะว่านิดเป็นคนเกิดมาแขนขาใหญ่อยู่แล้วพออ้วนนิดนึงนี่แขนกับขาก็ออกเลย พอพอผอมลงตัวจะลงแต่ทีเนี้ยพร้อมเอสอะมันทำให้สัดส่วนนิดลดลง ลดลดลงนะคะไม่ใช่แบบว่าเล็กเล็กสวยเลยนะแต่ว่ามันลดลง เนี่ยมันทำให้กางเกงยีน เดี๋ยวต้องไปเบิกตังค์ที่ยองแล้วแหละ กางเกงต้องซื้อใหม่ <laughs> เสื้อยังใส่หลวมๆได้กางเกงไม่ได้เลยอ่ะ หลุดตูดเดินเดินเดินก็ต้องก็ต้องคอยจับกางเกงอย่างเงี้ยยังไงพี่อ้องค่ะเบิกค่ากางเกงด้วย ยี่สิบห้าบาทเองแต่ว่าออคาเฟ่มันจะเก็บเร็ว สองทุ่มเขาก็ นะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เอาคาเฟ่นั่งรัวๆเลยทีนี้ ว่ามันยังมีข้าวสารกับออคาเฟ่
แต่ปัญหาอย่างหนึ่งคือ มันติดมือ หาทิชชู่ไม่เจอ
ก็ไม่เห็นต้องกินถึงมือขนาดนั้น
เผ็ดครับ เรียบร้อยละนี่
อิ่มมากค่ะอิ่มมาก
ดูครับของหมวยก็ไม่เหลือครับ ขอบคุณนะครับสำหรับที่นี้
ยังไงอย่าลืมนะคะ
พร้อมเอสช่วยเราได้ครับ
Top S
แม้เราจะไม่ช่วยพร้อมเอส
ตอนนี้เรามีโปรเนาะเดือนนี้เป็นเดือน สิงหาเดือนแม่
เป็นแม่ เออเป็นแม่
รักแม่นะคะก็มอบสิ่งดีๆก็อยากจะแนะนำ Top S
พร้อมเอสก็มี
อ่า
พร้อมเอสสองกล่องนะครับ พันเก้าร้อยเก้าสิบบาทแถมเอเซทันเจล
ใช่ อ่า เป็นเจลที่
เอ่อ เจล
ป้ายจมูกนะคะฆ่าเชื้อโรค
ฆ่าฆ่าเชื้อ ฆ่าเชื้อโรคในจมูกนะครับผม
แล้วก็ แก้ว
แล้วก็แก้วน้ำร้อนแก้วแก้วใส่น้ำร้อนที่ไม่ร้อนนะครับอ่าใครอยากรู้
อ่า อ่า เป็นยังไง แล้วก็สกินบายมั่งมีด้วย
อ่า
ถ้าถ้าอยากรู้ต้องสั่งนะคะ
ต้องสั่งนะครับโอเคขอบพระคุณครับ
ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย